สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
ครับ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะครับเลขเทวดาครับอาจารย์ขอแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
อาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ สาขาบางขุนนนท์อาจารย์จะสอนทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา สิบโมงจนถึงเที่ยง ภาคพยากรณ์ก็ช่วงบ่าย บ่ายโมงถึงบ่ายสามนะครับ วันธรรมดาอาจารย์จะสอนที่ชมรมโหราโพธิญาณนะครับ
ค่ะ
เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ชมรมของอาจารย์ต่ายนะครับสอนในช่วงเช้า
ค่ะ
สิบโมงจนถึงเที่ยงทุกวันพฤหัสบดีนะครับ ช่วงนี้ ปิดรับแล้วนะครับ เพราะว่าสอนมาได้
เดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งอืม
จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับก็ คนมาใหม่อาจจะตามไม่ทัน
ค่ะ
นะครับ ก็ ไว้ประกาศใหม่แล้วกันนะครับ แต่ให้รู้ว่าอาจารย์สอนอะไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังอาจารย์มานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงบ่ายก็จะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ต่ายครับ
ค่ะอาจารย์ต่ายก็สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์สอนอยู่ประจำวันอาทิตย์ตอนรอบบ่ายโมงนะคะเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสและอีกที่หนึ่งค่ะสมาคมเอ้ยชมรมโหราโพธิญาณนะคะอยู่เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะคะถ้าใครอยากเรียนก็ขอเชิญค่ะยังเรียนได้อยู่นะคะ
ครับ ครับ อือฮึ ครับ ครับ
อือฮึ
อือฮึจ้ะก็
เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
อ่าสำหรับช่วงของอาจารย์ต่ายนะครับ ช่วงบ่ายนะครับที่ชมรมโหราโพธิญาณนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ส่วน ที่จะกล่าวต่อจากนี้ไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องของงานบุญนะครับพอดีปากอาจารย์ต่ายเจ็บนะครับ
ค่ะ เจ็บไปผ่ามา
อ่า ไปผ่าพวกฟันคุดพวกอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ไปทำรากเทียม
ฟันผุ อ่ารากเทียมนะครับ เอาของเก่าออก แล้วก็ใส่
ออกออกไปนานแล้ว
ใส่ของของเทียมเข้าไปนะครับ ก็ จะมีงานทั้งหมดตอนนี้สี่บุญนะครับ บุญแรกก็คือที่คุยกันมาตลอดก็คือ เอ่อหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ ที่วัดเขากวดที่ราชบุรีบุรีนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะมันจะมีสามราคาที่ให้เอ่อให้หล่อกันก็คือหนึ่งพัน
ค่ะ
บาทก้อนใหญ่นะครับ ส่วนก้อนกลางก็ห้าร้อยบาท
ค่ะ
ก้อนเล็กก็สองร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
ถ้าต้องการแบบไหนก็แจ้งมาเดี๋ยวเราจะบอกเบอร์ที่หลังนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของเอ่อหอระฆัง
ค่ะ
นะครับ หอระฆังก็คือที่สร้างเกี่ยวกับหอระฆังนะครับ อันนั้นคือบุญที่สอง
ค่ะ
บุญที่สามก็คือเกี่ยวกับเครื่องช่วยหายใจนะครับ
ค่ะ
หรือผลิตออกซิเจนนะครับ
ค่ะ
ให้กับโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ อันนั้นคืออันที่สาม ส่วนล่าสุดคือ เขาเอ่อพระบาทน้ำพุนะครับ ของหลวงพ่ออลงกตนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจารย์ต่ายได้เดินทางไปเที่ยวท่องเที่ยวแถว แถว แถวนั้นนะครับ แถบนั้นเพื่อไปทำบุญนะครับ แล้วระหว่างกลับก็แวะ แวะ เพราะว่าก่อนหน้าเราคุยกันแล้วว่าอยากจะ เข้าพระบาทน้ำพุทำบุญบ้าง
ไปเซเว
อ่า แล้วอาจารย์ก็เลยถือโอกาสไปทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุมานะครับ ได้เลขด้วย เดี๋ยว ไปตามคลิปเอา
โชว์ไหม
โชว์ก็ได้นะครับอาจารย์ต่ายก็ไปทำบุญมานะครับแล้วก็
มันก็จะมีสองยอดนะคะยอดที่เป็นยอดของเงินบุญกับยอดที่บริจาคสิ่งของนะคะอันนี้ใช้ทรัพย์ส่วนตัวบริจาคนะคะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เอาเงินกองกลางมาใช้
ครับ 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 อ่าไปเซอร์เวย์นะครับอนุโมทนาบุญกับอาจารย์ไปนะครับ
ไปเซเวก็ สาธุค่ะ ก็อาจารย์ก็อืมอยากช่วยก็เลยทำนะคะจะได้สุขภาพแข็งแรงคุณพ่อสุขภาพแข็งแรงด้วย
ครับ อ่ะ ครับ
นะคะก็เป็นยอดเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
จ้าสาธุครับแล้ว
แล้วก็บริจาคทรัพย์สินด้วยเป็นข้าวของ
ก็ อันนี้เป็นบริจาคทรัพย์เพื่อการช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยโรคเอดส์ระยะสุดท้ายนะครับและเด็กกำพร้าที่พ่อแม่เสียชีวิตด้วยโรคเอดส์นะครับอันนี้แผ่นใบนี้เนี่ยมีเลข
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
สี่สองศูนย์ห้าเก้าสอง นะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งนะครับที่อาจารย์ต่ายบอกก่อนหน้าคือ สี่สองห้าห้าเก้าสอง
นี่ก็ไม่เหมือนกัน
อ่านะครับ
นี่แปดห้านั่นแปดสี่
อ่านะครับแล้วเล่มมันก็แปลกนะครับตัวท้ายทั้งสองฉบับนี้มันคนละเล่มนะครับแต่เลขท้ายตรงกันคือห้าเก้าสอง
เหมือนกัน อืม อืม
นะครับลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับแล้วก็ เล่มก็ต่างกันนะครับเล่มหนึ่งคือแปดห้าหนึ่งสองอีกเล่มหนึ่งคือแปดสี่หนึ่งสองนะครับเลขท้ายตรงกันสองตัวแต่เลขนี้ส่วนใหญ่อั้นแล้วจะหาซื้อกันไม่มี
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็ลองดูหยิบลอตเตอรี่เอานะครับช่วงแรกๆนะครับอ่ะ นะครับส่วนใบนี้ก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะอะไร
ใบเสร็จรับเงิน
อ่าเป็นใบเสร็จรับเงินนะครับที่ทางวัดพระบาทน้ำพุออกให้อาจารย์ต่ายนะครับเลขของเขาคือสองสามเจ็ดห้าเจ็ดเป็นเลขหามนะครับเจ็ดห้าเจ็ดลองไปซื้อลอตเตอรี่
เล่มเล่ม
นะครับเล่มก็คือสี่เจ็ดหกนะครับลองไปซื้อดูนะครับชอบเลขไหนไปจับลอตเตอรี่เอาเผื่ออาจารย์ต่ายนำโชคให้กับแฟนคลับนะครับอ่า
ค่ะ
สุดท้ายก็ในเรื่องของงานบุญก็คงไม่มีอะไรตอนนี้ก็ในเรื่องปฏิทินของอาจารย์ต่ายแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ปฏิทินตอนนี้นะคะก็ต้องแสดงความยินใจดีใจกับแฟนอ่าที่ ได้ซื้อปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ไปนะคะอ่างวดนี้เข้าสามเก้าตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะแล้วก็เล่มนี้เนื่องจากว่ามันผ่านมาหลายงวดแล้วอาจารย์ก็เลยลดราคาให้เหลือ
ปฏิทินไป จ้ะ ครับ
สองพันห้าร้อย บาทแต่ของยังแถมเหมือนเดิมนะคะก็คือกำไรปีเสียนะคะเพื่อเสริมโชคลาภให้เราเฮงๆปังๆรวยเข้าไปอีกนะคะ
ครับ จ้ะ อ่ะ อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดยังรวยไม่พอต้องเสริมด้วยยันพระราหู
อ๋อนี่ครับแผ่นยันพระราหูนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่อาจารย์ให้บูชานะครับถ้าเอาแพ็คคู่เลยก็
เพิ่มเข้าไปอีก นะคะ ค่ะ ค่ะ แพ็คคู่เลยก็เป็น สองพันเจ็ดร้อยบาทนะคะแต่ถ้าเอาอย่างนี้อย่างเดียวก็ตกอ่า
อ่านะครับแต่ถ้า
สองพันห้าร้อย ซึ่งเฉลี่ยเป็นงวดแล้วก็เหลือแค่ร้อยกว่าบาทเอง
ร้อยร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบกว่าบาทใช่ไหมอ่า
ต่องวดใช่ค่ะ
นะครับต่อหนึ่งงวด
ค่ะ
นะครับแต่ส่วนของอาจารย์ถ้าใครไม่สะดวกที่ เอ่อแพ็คคู่ก็แยกระหว่าง สองพันห้าร้อย ก็ได้ตามปัจจัยของตัวเองนะครับส่วนของพระราหูของอาจารย์ให้บูชาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอันนี้ตามกำลังนะครับเพราะว่าพระราหูคือเรื่องของโชคลาภและหลายครั้งที่คนเขาบูชาไปด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเริ่มถูกเขาถูกอ่ะนะครับถูกแล้วก็บอกต่อบางทีคนถูกก็ถูกสองงวดติดสามงวดติดก็มีนะครับอย่างที่
ค่ะ
ล่าสุดก็ที่นครสวรรค์แล้วก็ ชลบุรีนะครับที่ส่งข้อความมาหาอาจารย์แต่คนอื่นก็มีนะแต่แต่ไม่ได้ระบุว่าอยู่ตรงไหนนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ ก็บางท่านก็บอกว่าไม่เอาอ่ะฉันอยากได้หินเอาไปบูชาก็หนึ่งเส้นนะคะตอนนี้กำลังคิดมากก็คือหมายเศรษฐี
ใช่ ครับ
นะคะหนึ่งเส้นก็ราคาเอ่อไม่ใช่พูดผิดค่ะหนึ่งเส้นก็จะได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดนะคะแล้วก็ได้สูตรหนึ่ง
ครับ
ได้สูตรหนึ่งไปนะคะเพื่อเอาไปเล่นสามตัวบนและสามตัวล่าง
ครับ อ่าเลือกล็อกเอา
อืมนะคะแต่ว่าบางท่านบอกว่าอ่ะเอาเป็นอันนี้เลยค่ะดวงตาสวรรค์เหลืออยู่นิดหน่อยเอง
ครับ อย่างบูชา ไม่เยอะ
ประมาณห้าชิ้น
อ่ะนะครับ
ประมาณห้าชิ้น
ไม่รู้ใครจะเป็นคนที่ได้ไป
ประมาณเอานะคะ
ครับ
ตัวดวงตาสวรรค์เนี่ยเป็นของนำเข้ามาจากอินเดีย
ครับ
นะคะ
อือฮึ
สวยงามมากๆเลยนะคะไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
อ่าโอเค
<laughs> นะคะประมาณนี้ค่ะแล้วก็หรือจะเป็นหยกเขียวเอ่อเรื่องของโชคลาภและเรื่องของสุขภาพเลยโดยตรง
ครับ
นะคะหรืออาจจะเป็นปีเสียพี่นินของเรานี่นะคะออกซิเดียนหินออกซิเดียนตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของปัดเป่าอุปสรรคปัญหาเรื่องของมนต์ดำคุณไสยนะคะหรือ tiger eye ตัวนี้นะคะหรือจะเป็นหยกน้ำผึ้งหรือปีเสียเปลี่ยนสีนะคะเอาตามที่ชอบเลยนะคะหรือจะเป็นสร้อยลูกประคำนะคะร้อยแปดเม็ดนี่
จ้ะ ครับ จ้ะ จ้ะ ครับ อ่าไว้ภาวนา
เอาไว้ภาวนานับนับ
ครับ
พระคาถาร้อยแปดเงินล้านเอ่อ
มหาจักรพรรดิ
อ่าอะไรก็ว่าไป
นะครับอิติปิโสก็ได้นะครับ
อืมนะคะแล้วซึ่งข้างล่างก็จะห้อยด้วยน้ำเต้าดูดซับค่ะ
จ้ะ
นะจ๊ะซีบอกให้หรือจะเป็นสร้อยคอก็มี
ครับอ่า แล้วก็ ช่วงนี้อาจารย์ต่ายลดเป็นพิเศษเลยก็คือครึ่งราคานะครับจากราคาที่เคย
ใช่ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคา ราคาป้าย
ปกติอ่านะครับก็หารสอง
ค่ะนะคะ อืม
นะครับหารสองเลยก็จะเป็นราคาปกติถือว่าถูกมาก
อืม
แล้ว กระซิบนิดนึง
ค่ะ
หมด มีนา
นะนะคะเพราะปีหนึ่งเราจะลดแค่ครั้งเดียว
นะครับเมษานี่ราคา เมษาเป็นราคาปกติแล้วจริงๆแล้วปีปีหนึ่งลดครั้งเดียวเนี่ยลดแค่เดือนเดียวนะครับแล้วจังหวะอาจารย์ต่ายใจดี
ราคาปกติใช่ ใช่ ค่ะ
พาไปอีกสามเดือนนะครับร่วมสามเดือนก็ถือว่า
ค่ะ
ใครใครที่ยังไม่เคยมีหรืออยากมีก็โอเคขนาดคนเก่าๆยังเอาเอาอีกเลย เพราะได้ลดนะครับแล้วก็ได้
<laughs> ใช่ใช่
ได้เลข
ได้เลขด้วย
เพิ่มเข้าไปอีกหลายงวดนะครับ
อืมอืม
โดยเฉพาะหลายคนบอกนะโอ้โหแบบครบต้นเลยอะ
ค่ะ ใช่ ทบต้นทบดอก
<laughs> โอ้อะไรจะปานนั้น
ค่ะก็เยี่ยงนั้นเลยแล้วกันนะคะ
นะครับ จ้ะ ครับ
ก็ถ้าสามเส้นก็จะได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองได้ลดอีก
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะใช่ใช่
อ่าไม่มีแล้วนะครับหลังมีนาไม่มีแล้วแน่นอน
หลังมีแนไม่มีแน่นอนค่ะ
ครับเบอร์ครับอาจารย์
นะจ๊ะ ที่หมายเลขอันนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปดสองหก
ครับ
สองหก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ ถ้าอยากจะเอาปฏิทินก็พิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินหรือ
ครับ
จะเข้า วี พี ก็พิมพ์คำว่าขอดูรูปหรือถ้าอยากจะเรียนอยากจะดูดวงก็ติดต่อเข้ามาในหมายหมายเลขนี้หรือ
ครับ ครับ
อยากจะทำบุญก็ขอเลขที่บัญชีบุญติดต่อเข้ามาแล้วเราจะจัดการให้นะคะแต่ถ้าเกิดจะบูชายันอ่ะ
ครับ อ่าบูชาแผ่นพระราหู
เออพูดผิดยันพระราหูไง
นะครับยัน นะครับโอเคยันพระราหูนะครับก็ที่เบอร์อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะครับศูนย์
ค่ะ
แปด แปด ห้า แปด ห้า สอง สี่ สอง หก ไอ ดี ไลน์คือ <laughs> ดับเบิลยู เก้า เจ็ด หก สี่ บันทึกเบอร์นี้ไลน์ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบูชาก็ทักมาอาจารย์ก็จะส่งรายละเอียดไปให้
ค่ะ จ้ะ
นะครับเรื่องของการเช็คดวงชะตาก็ได้นะครับหรือบูชาเอ่อเรื่องของการเรียนก็ได้หรือจะส่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบุญก็ได้นะครับอาจารย์ก็จะเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ส่งมอบให้อาจารย์ต่ายอีก
ค่ะ ค่ะ
ทอดหนึ่งนะครับก็ถือว่า เอ่อเรา
เสร็จสิ้นภารกิจ
อ่าเรามาร่วมกันนะครับทำความดีนะครับทำความดี
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็ได้บุญแล้วก็ชื่นใจแล้วก็สบายใจ
ค่ะ
นะครับแล้วสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคมันก็จะค่อยๆคลายเราเราเราอย่าว่าหมดไปแล้วกันเราเรียกว่ามันจะค่อยๆคลายคลายคลายให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆมันทำบ่อยๆมันสวดมนต์บ่อยๆเพราะว่าสายของอาจารย์นี่ต้องสวดมนต์นะเพราะสวดมนต์เป็นเป็นเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
เป็นนิสัยนะครับแล้วก็จะทำให้สิ่งดีๆจะเข้ามายึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลักนะครับเป็นสรณะเป็นที่พึ่งนะครับที่พึ่งของเรามี สามแค่นั้นเองนะครับถ้าพึ่งหมอดูก็ไว้มันอื่น
แต่แต่แฟนคลับเราบอกว่า มากกว่าสามอาจารย์
อ่าโอเคอะไร
พึ่งอาจารย์ต่ายกับอาจารย์เตียง
<laughs> นะครับอันนั้นคือตัวช่วย
ตัวช่วย
อ่าแต่ถ้าพึ่งหลักๆคือพระพุทธพระธรรมพระสัพพระสงฆ์แต่พวกเราคือตัวช่วยนะครับตัวช่วย
อืม อืม อุปกรณ์เสริม
อ่าเป็นเสริมให้นะครับเราไม่ไม่ไม่กล้าไปถึงตรงนั้นนะครับขอเป็นตัวช่วยเพื่อที่จะเอ่อให้สิ่งดีๆกับแฟนคลับนะครับทีนี้
ค่ะ
อาจารย์ขอประทานโทษนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของอาจารย์ทิพย์นะครับก็ทำหน้าที่แทนอาจารย์ทิพย์นะครับเพราะว่าท่านติดภารกิจนะครับแต่ก็ไม่ลืม
ค่ะ งานชุมงานชุม
งานชุกมากๆเลยยิ่งกว่ายุงอีก
อืม
<laughs> ยิ่งกว่ายุงอีกยุงบ้านอาจารย์
สูบเลือดอย่างหนาแน่น
<laughs> นะครับอันนั้นเป็นรายได้อาจารย์เขานะ
อ่า
ดีใจด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวพออาจารย์พอดีเวลามันไม่แมทกันอาจารย์ทิพย์ก็เรื่องงานเขาก็มีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไว้รอลงตัวเหมาะสมอาจารย์ก็ อาจารย์ทิพย์ก็จะมานั่งตรงนี้แทนที่เดิมนะครับไม่ได้แย่งซีนแกนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ
ค่ะ อ่ะ นะคะงวดที่แล้วนะคะของเลขทักษาพารวยก็เข้าสามศูนย์นะคะแล้วก็ของอาจารย์เคยพูดอยู่เสมอนะคะว่ากระดานทักษาพารวยเนี่ยมันให้ทั้งเลขเอ่อ
ครับ จ้ะ อืม
เอ่อแล้วกันนะ
เลข
ทักษะออมสินและกธกส
ออมสินธกส
นะคะงวดนี้ก็เข้าเจ็ดแปดนะคะแต่งวดนี้จะออกอะไรก็ตามไปดูค่ะแล้วฟังดูว่า
อ่า ครับ ในคลิปทักษะ
เราขยายความเกี่ยวกับตัวเลขแต่ละตัวต่างกันยังไง
ครับ
มีข้ออะไรเป็นข้อพิ ว
มีข้อมีข้อพิรุธ <laughs> อ่านะครับ
วินิจฉัยวิเคราะห์ วินิจฉัย มันเจ็บไง
อ่าค่อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆฟังนะครับอย่ารีบร้อนฟังฟังแล้วฟังอีกนะครับเพราะบางทีฟังครั้งเดียวเหมือนอ่านหนังสือมันไม่จำนะครับมันแค่ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราฟังบ่อยๆบางทีมันเกิดปัญญานะ
ค่ะ
นะครับมันอาจจะนึกอะไรได้ออกนะครับ
ค่ะ ส่วนเลขดับนะคะงวดนี้ไม่เข้านะคะศูนย์สามถือว่าผ่านเอาอยู่
จ้ะ ครับ
นะคะ
แล้ว งวดดับของงวดนี้ก็ตาม
ตามไปดูว่า
ดาวเด่นดาวดับคือตัวไหน
ดาวเด่นดาวดับนะคะ
นะครับ
แล้วก็ส่วนสูตรหนึ่งนะคะต้องไปฟังว่าอาจารย์พูดตัวไหนเด่นนะคะอย่างงวดที่แล้วอาจารย์บอกหกเด่นลากหกลงมาก็คือหกสามศูนย์แบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็สามตัวโต๊ดนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรสองนะคะ
ครับ อ่า
สูตรสองก็คือ
ตรงเลย
หกศูนย์สามตรงๆเลย
ครับนะครับอ่า
นะคะแล้วก็ส่วนของ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะกติกาเราคือหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะสาม
ครับ
เก้าอย่างนี้ค่ะนะคะแล้วงวดนี้ล่ะแอนทลันแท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 น
ครับ อ้าวบอกเลยนะครับ
บอกเลยนะคะงวดนี้เด่นก็คือห้า
อืม
สาม สี่เจ็ด
จ้ะ
แปด สอง หก
ครับ
นะคะงวดนี้ที่เด่นมองอาจารย์มองคือเลขห้าค่ะนะคะ
ห้านะครับห้าเด่น
ห้านะคะห้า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 ไม่เล่นไม่เล่นก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะจ๊ะ
หัวเราะ อ่า
นี่
จ้าโอเค
วงแล้วนะจ๊ะ
มีสวยไหม
สวยนะจ๊ะแต่ยังไม่อยากเน้นเพราะว่ารอให้กระจายออกไปก่อน
อ่า
นะคะเพราะเลขกระจุกน่ากลัว
ครับ
เดาใจไม่ถูกเลยจริงๆ
อ่าห้านะครับ
ห้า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 นะคะห้าลายห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าสองห้าหกค่ะ
โอเค ครับ
นะเออห้าหกวันนี้เขามาเปิดไง
ใคร
ที่เขาเขามาดูหินนะ
อ่ะ
แล้วไอ้ไม้เศรษฐีมันขึ้น
อ๋ออ๋อจ้ะห้าหก
มันขึ้นห้าหก
อ่ะ
แต่คล้ายๆจะเป็นหกหรือเป็นแปดมันกลมๆคล้ายๆกันได้ก็เลยไม่มั่นใจแต่ว่าดูเป็นหกกับแปดอยู่ก็ลองดูนะคะ
เป็นแปดอ่า จ้ะ ครับ
นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งให้ไปวิเคราะห์ก็คือเลขสามค่ะ
ครับ
นะคะ
เลขสามนะครับ
สามอะไรสามห้า สามสี่ สามเจ็ด
ครับ
สามแปด สามสองแล้วก็สามหกค่ะ
ครับ
อีกตัวหนึ่งนะคะเลขเจ็ดค่ะเจ็ดอะไรเจ็ดห้า
ครับ
เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดหกค่ะ
ครับ
ตามนั้นนะคะ
จ้ะ
อ่ะเอาแคปเข้าไปใกล้ๆนะคะ
สามยังไม่ไปไหนเลยอาจารย์
ยังค่ะยังอยู่เนาะ
อ๋อยังอยู่นะ เพราะสามมันก็มาสองงวดแล้วไม่ใช่เหรอ
ถูกเราจะมาอีกไม่ได้หรออืม
อ่าน่าแล้วแต่เขา
มาแล้วแต่เขาแล้วกันเนาะตามใจเขาแล้วกันหนึ่งสองสามแคปเจอโอเคค่ะ
เออ สองสาม อ่า ก็ขอให้เป็นเลขที่นำไปจับนะครับเป็นเลขโชค
ค่ะ
นะครับเป็นแนวทาง
ค่ะ
นะครับไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะครับชอบในนี้สามตัวก็ไปซื้อสามตัว
ค่ะ แต่งวดนี้อาจารย์มองนะเจ็ดสวย
นะครับ เจ็ดสวย อ่ะ
สวยจริงๆเลข
สวยจริงๆสวยที่สุด
ยัง
สวยในซอย
ยังยังไม่อยากเน้นนะตอนนี้ให้เลขมันกระจายออกไปก่อนตอนนี้มันหลุดออกไปสองตัวละ
อ่ะ อ่ะโอเคนะครับ
นะเพราะงวดที่แล้วห้าตัวอยู่ในราศีมังกรโอ้โห
อ่านะครับตอนนี้กระจายไปแล้วเดี๋ยว
เดายากจริงกระจายออกไปสองตัวละเหลือเหลือสามตัว
เดี๋ยวรออาจารย์โอ๊คอาจารย์เชนเขาจะมาบอกนะครับแล้วอาจารย์นัทถ้าอาจารย์นัทเข้ามาก็จะนี่เพราะตอนนี้ธุรกิจวางกันเป็นแถวเลย
จะมาอธิบายให้อีกที
<laughs> นะครับโอ้โหชุกมากงานแต่ละท่าน
โอ้โหน่าอิจฉา
น่าอิจฉาจังมีพวกเรานี่แหละ
อืม ที่ยังหน้าเดิมอยู่
นะครับ ไม่หรอกครับ เราก็ต้องทำนะ
เราทำตอนเย็นๆ
เขาทำแรงตอนกลางวันนะ
เราทำกลางวันเราทำตอนเย็นๆห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอเค กลับบ้านก็สี่ทุ่ม
และแปดโมงครึ่ง
รอบห้าโมงครึ่งนี่แหละ
ก็ห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็สองทุ่มครึ่งตอนลาว
ห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่ง อ๋อพอแล้วอ๋อมีสองทุ่มครึ่งด้วยเหรอโอเค
เราทำแค่นั้นเราก็รวยละ
อ๋อโอเคครับรวยแล้วนะได้ทุกวัน
ได้ทุกวัน
ไปหมด
โอเคค่ะก็คงอาจจะใช้เวลาเยอะเนาะเยอะไหมไม่เยอะ
ครับ
ยังเหลือเวลา
อ่า
อาจารย์เจียวพูดเลยเจ็บ
ก็ ก็เอ่อสิ่งที่อยากฝากก็คือคือคือส่วนใหญ่ที่อาจารย์ที่เข้ามาให้เช็คดวงนะครับหรือว่ากำลังพูดคุยกับเอ่อ
ค่ะ
บางท่านนะครับ